ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุคนเด้อมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตการเฮ็ดกำแพงแหละเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังก่อ ก่อขึ้นมาฮอดเสมอหน้าดินทางเทิงเนาะแล้วก็สิเทคาน เทคานแล้วก็สิก่อขึ้นแผ่นเดียวบัดนี้พี่น้องบล็อกก้อนเดียวตั้งเนาะ อันนี้ก่อขึ้นแบบ บล็อกสองก้อน ตั้งเรียงคู่กันขึ้นมาเนาะ โอ้ยแดดร้อน ก็อันบล็อกสองก้อนนี่แล้วเนาะ ยังแต่เทคานเทคานแล้วก็ก่อก้อนเดียว แล้วก็เทข้างบนแล้วก็แล้วเนาะก็ถือว่าไวอยู่เนาะ แดดร้อน ก็จะตัดไม้ มีพี่น้องบางคนก็ถามมาว่า เบิดงบเท่าใดก็ยังตอบบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮ็ดบ่ทันได้แล้วบัดแล้วพู้นแหละจั่งสิ รู้เนาะพี่น้องเพราะว่าของเราซื้อเองเนาะสุดค่า เพิ่นมาเฮ็ดนี่สร้างก็เท่าแต่คิดแต่ค่าแรงของเพิ่น เดี๋ยว พู้นแหละบัดแล้วเบิดพู้นแหละพี่น้องจั่งสิ ตอบได้ว่าสิเบิดเท่าใดเนาะเพราะอันนี้ก็ต้องทยอยซื้อของเรื่อยๆคือมื้อวานนี่ก็สั่งปูนมาเพิ่มอีก หนึ่ง บ้านเราเอิ้นหนึ่งโตนยี่สิบกระสอบสอบละห้าสิบโลนะพี่น้องแต่อยู่ไทยเพิ่นก็น่าจะเอิ้นหนึ่งตันเนาะ แล้วก็ ทยอยส่วนมากพวกเหล็กพวกปูนเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็บ่าวจอนก็กำลังไปซื้อลวดอยู่ลวดมัดเหล็กนะพี่น้อง มันเบิด เพิ่นกำลังสิเท เทคานกัน แล้วก็แจหัว ซื้อท่อแบบนี้มาใส่พี่น้อง ใส่ต่อกับท่อเก่าที่พ่อเพิ่นใส่ไว้อยู่แล้วตะกี้ แจหัวเนาะ โตบ่แม่นแจก็เจาะรูหลายๆรูหั้นแหละ อีกบ่เฮิงเพิ่นน่าจะแล้วเนาะพี่น้อง จักเพิ่นเฮ็ดได้จักมื้อตั้งแต่ โอ้บ่กี่มื้อนี่พี่น้องเอ้ยตั้งเพิ่นมาวันที่สองเนาะ เริ่มมาเฮ็ดครั้งแรกมารื้อรั้วมาหยัง อยู่ห่มก็หนาวอยู่แดดก็ร้อนพี่น้องเอ้ย น้ำผสมปูน มาเบิ่งด้านแจน เฮ็ดฮอดนี่แหละพี่น้องฮอดนี่ ป่าผักอีเลิศข่อยเบิดเลยแถวนี้เหลือแต่ในแคมๆหน่อยหนึ่ง ผักอีเลิศหลายเป็นป่าอยู่ในนี้ดินถมเบิดเนาะ น่าเสียดายมันกำลังลายงามๆเลยพี่น้อง นี่เด้ ฮอดแจน มันน่ะบ่อนกกมะพร้าว ยาวไปพุ ส่วนนั่นเพิ่นมัดเหล็กเลย แล้วจั่งสิไล่มาพี่เนาะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะเพิ่นก็เฮ็ดกำลังได้ส่ำนี้ เพื่อฮอดมื้อแลงเพิ่นก็น่าจะเทคานแล้วเบิดแล้วคานตัวนี้ อันนี้กระสอบมื้อเช้านี่ข้อยเก็บมัดมัดมัดไว้พี่น้อง เฮาก็ได้ซาวกว่าสอบเนาะเพราะว่า สั่งปูนมาบัดบัดครั้งแรกมันหัน ปูนหนึ่งโตนหรือว่าหนึ่งตันเมื่อวานนี้สั่งมาอีกหนึ่งโตนเนาะ จักยังเหลือจักสอบนั่นก็ได้ซาวกว่าสอบ ค่อยมัดไว้มัดละสิบกระสอบ หาซื้อยากเลยอันพวกเห็ดถ่าน ก็เจ้าหาซื้อกระสอบยากยาก ก็เจ้าซื้อประมาณแต่เก่าสอบละพันกีบแต่เดี๋ยวนี้ถ่านมันก็ สอบละจักเท่าใดถ่านราคาถ่านเนาะ มันก็ขึ้นราคานะแต่ว่ากระสอบก็เป็น สอบละสองพันก็เจ้าหาซื้อกันทั่วๆไป บ่ว่าสิเป็นสอบเก่าสอบเก่าที่เราใส่ถ่านแล้วเรา ใส่ถ่านเบิดแล้วก็พับไว้ก็ราคาส่ำกันเบิดพี่น้อง ก็ใช้ได้หลายเทื่อเลยแหละเนาะ ดังถ่านเบิดแล้วก็เก็บกระสอบมาต่อ หลังจากพาเบิ่งสร้างประเทศกำแพงอย่างมากินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง ข้าวเที่ยงของเฮามื้อนี้ก็มี อุปลาทูสาวแพนอุมื้อเช้านี่เนาะแล้วก็ แกงยอดมะพร้าวพี่น้อง แกงใส่น้ำยานางอันคือแกงหน่อไม้นี่แหละเนาะแต่ว่ารสชาติหวานแฮง อืม สาวแพนต้มไว้เมื่อคืนสงสัยมันเปื่อยโพดพี่น้อง มันเปื่อยเพราะ บางตอนก็กำลังพอดี ใส่ เห็ดเผิ่งคมแต่มันบ่ได้คมนะพี่น้อง เห็ดเผิ่งป้าเพิ่นเอามาให้ใส่แกงหน่อไม้แบบมักมักคือปลาแดกนะพี่น้องมักแบบปลาแดกเห็ดนะว้าว ปลาล่าเห็ดจักสิเอิ้นจังได๋ บ่แม่นปลาแดกเนาะเห็ด เห็ดแดกจ้ะพี่น้อง ยำกินดอกมันสิมีรสชาติเค็มๆน้อยหนึ่งบ่ได้เค็มแห้งเค็มน้อยหนึ่งเพอเฮาล้างน้ำก่อนจังใส่เนาะ บ่มีความขมเลยจ้ะพี่น้อง เวลาใส่แกงใส่หยังค่อยหมักกิน ใส่แกงเอาไหมแกงเนาะ เด้อพี่น้องกินกัน สดบ่ป้าบ่วงเลยค่ะ เมื่อกี้นอนแต่เฮิงเจ้าสิตื่นแล้ว
อยู่กันผมบ่เบิ่ง
เบิ่งยังเกิบบ่
เบิ่งตีน ไปหอบที่
ไปขับรถไปจังแหนมเบิ่ง
โอ้ยหอบมันอาจารย์เลียวบอกว่าเกิดคนละกัน
เดี๋ยวหัวตัวเอง มาแล้ว
แซ่บบ่ เวียดไปใช่ไหม
เราไปนาแล้วเราไปเอาตีนรถมาเปลี่ยน
เวียดไปนานเลย
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำหรับน้องพอคลิปหน้าเด้อพี่น้องจากได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสกูสุคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง